คะ เราก็กินแบบง่ายๆ สไตล์อเมริกันเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า อืม นะ มานั่งข้างนอกนะคะ นานๆจะเจอแดดเจออากาศบ้างนะคะ เวลาหน้าหนาวเราก็อยู่แต่กับหิมะนะคะ เวลาหน้า summer แบบนี้เราก็ออกมานั่งแล้วก็มาหากินไอติมนะคะ อืม อร่อยมาก พี่สั่งสองอย่างนะผสมกัน อุ้ย ข้างล่างนี่เป็นมะม่วง อืม ทุกคน มะม่วงอร่อยมากเลยอ่ะ อืม ป๊ากินช็อกโกแลตกับมิ้นท์ช็อกโกแลตมิ้นท์
Uh-huh, and chocolate peanut butter.
and chocolate peanut butter โอ้ and chocolate with peanut โอ้ yummy พี่หนิงกินเชอรี่จ้ะ อือหือ อร่อยมากทุกคน เขาเรียกว่าเชอรี่จูบิลี อืม อืม อร่อยสุดๆ เรามากินไอติมตอนนี้ เวลาห้าโมงครึ่ง บ่ายห้าโมงครึ่งจ้ะเพื่อนๆจ๋า อื้อหือ อร่อยมาก กินสไตล์พี่หนิง อื้อหือ อร่อยจริงๆสวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะ ใครคิดถึงพี่หนิงก็ดูคลิปสั้นไปก่อนเนาะ <laughs> ขอบคุณกำลังใจนะ ขอบคุณที่คอย support พี่หนิงตลอดมา ขอบคุณกำลังใจมากมาย พี่หนิงไม่ลืมนะคะทุกคน มิตรปะ มิตรภาพดีๆที่มีให้กันนะคะ พี่หนิง เก็บไว้ในใจเสมอนะคะ อื้อหือ อร่อยมาก ชื่นใจค่ะเพื่อนๆ อืม เรากินไอศกรีมก่อนอาหารเย็น เพราะว่าเราออกมาข้างนอก <laughs> ออกมาซื้ออาหารวันนี้พี่หนิงไปที่ร้านเอเชียมาค่ะ ซื้อของไปร้อยหกสิบกว่าเหรียญที่ร้านเอเชียร้านเดียว ผักไม่มี ซื้อพวกปลาหมึก หอย พวกเนื้อ พวกหูหมูอะไรพวกนี้ค่ะ เอาไปต้มนะ